สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP Market คลิปนี้ผมก็ยืนอยู่ริมถนนพหลโยธิน ด้านหลังของผมก็เป็น ธนาคาร TTB สำนักงานใหญ่ ตรงข้ามก็จะเป็นสวนจตุจักร ก็จะพามาดูโครงการหมอชิตคอมเพล็กซ์นะครับ ล่าสุด ก็มีการก่อสร้างอาคารนะครับ ตอนนี้ก็สูงขึ้นไปมากแล้วนะ มีการติดตั้งกระจก แล้วก็กำลัง ติดตั้งชิ้นส่วน skywalk นะครับ เพื่อเชื่อมรถไฟฟ้าถึง2สาย โครงการหมอชิตคอมเพล็กซ์ก็ตั้งอยู่บนถนนพหลโยธิน ห่างจากสถานีรถไฟฟ้า BTS สถานีหมอชิต และรถไฟฟ้า MRT สถานีสวนจตุจักรประมาณ 500 เมตร ก็ตั้งอยู่ตรงข้ามกับสวนสาธารณะจตุจักร ถ้ามาจากถนนพหลโยธินนะครับ ก็เข้าซอยเฉยพ่วงได้นะ เจ้าของโครงการก็คือหมอชิตแลนด์ ก็ตั้งอยู่ในย่านที่มี พื้นที่สาธารณะขนาดใหญ่นะครับ อย่างเช่นสวนจตุจักร สวนรถไฟ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็อยู่ใกล้กับตลาดจตุจักร ซึ่งเป็นศูนย์รวมแฟชั่นนะครับ มีวัยรุ่นมากมายเข้ามาจับจ่ายซื้อของนะครับ รวมถึงผู้คนทุกเพศทุกวัย แล้วก็ยังมีร้านจำหน่ายต้นไม้นะครับ เรียกว่าขนาดใหญ่ อยู่บริเวณสวนจตุจักรด้วย ในช่วงประมาณวันอังคารวันพุธแล้วก็วันพฤหัส หมอชิตคอมเพล็กซ์ก็เป็นโครงการมิกซ์ยูส มีมูลค่าการลงทุนมากถึง 9,940 ล้านบาท ประกอบด้วยอาคารสูง 36 ชั้น ขนาดใหญ่พิเศษ ก็ยังมีชั้นใต้ดินนะครับ อีก 3 ชั้น พื้นที่รวมประมาณ 167,600 กับอีก 47 ตารางเมตร ภายในก็จะแบ่งออกเป็นส่วนๆ ประกอบไปด้วย อาคารสำนักงาน พื้นที่ร้านค้าให้เช่า พาณิชยกรรม สถานศึกษา ภัตตาคาร แล้วก็ยังมีที่จอดรถด้วย ปัจจุบันโครงการหมอชิตคอมเพล็กซ์นะครับกำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง โดยผู้รับเหมาก่อสร้างก็คือบริษัทชิโนไทย เอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรักชั่น อยู่ระหว่างการก่อสร้างตกแต่งภายในอาคาร ก็ติดตั้งกระจกนะครับโดยรอบอาคาร มีการเร่งติดตั้งชิ้นส่วนทางเดินโครงหลังคา skywalk เชื่อมจากอาคารไปยังรถไฟฟ้า MRT และก็รถไฟฟ้า BTS บริเวณขนส่งหมอชิตเก่า และมีการปรับปรุงติดตั้งทางเดินเลื่อนให้กับผู้ใช้ คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จในปี 2567 ก็คือปีหน้านะครับ สำหรับตัวอาคารนะครับ ก็จะมีการเชื่อมเข้าถึงกันนะ เป็น2อาคารสูงนะครับ ก็มี skywalk ที่กำลังก่อสร้างไปพร้อมกับการก่อสร้างอาคาร ก็จะทำเป็นทางเดินนะครับ จากอาคารมาที่ skywalk ที่สร้างใหม่นะครับแล้วก็ไปเชื่อมกับ skywalk ตัวเก่า ที่เปิดให้บริการอยู่ ก็มีการทำพื้นทางเดินนะครับมีการมุงหลังคาแล้ว ตัว skywalk ที่สร้างใหม่นะครับ ก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะเพราะว่าเขามี ทางเชื่อมเดิมอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มารออยู่นะครับ ก็จะไปเชื่อมกับ skywalk เดิมนะครับที่อยู่ด้านขวา ก็จะเดินไปถึงรถไฟฟ้า BTS รถไฟฟ้า MRT ได้ นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับโครงการหมอชิตคอมเพล็กซ์แล้วก็พามาดูการติดตั้งชิ้นส่วน skywalk เชื่อมอาคาร ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ VMP Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ